สวัสดีครับท่านผู้ชม มีเพื่อนเฟซท่านหนึ่งส่งภาพนี้มาให้ดูให้ชมกัน ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมาก หากเขาไม่เอื้อเฟื้อเราก็คงไม่มีโอกาสได้เห็น สิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือไผ่สองรูในปล้องเดียว ไม้ไผ่ปล้องเดียว แต่มีถึงสองรู แปลกมากครับ อันนี้ถือว่าแปลกนะ โดยส่วนใหญ่แล้ว ใครจะไม่คิดในสิ่งเดียวกัน ผู้เราก็ขอไม่ไปโต้แย้งใดๆนะ เพราะว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจเนาะ อันนี้ถือเป็นของหายากนะครับ ตั้งแต่เกิดมา ถ้าเพื่อนเฟซท่านนี้ไม่ส่งมาให้ดู ผู้เราก็ไม่เคยเห็นเช่นเดียวกัน อันนี้ถือเป็นบุญตา ถือเป็นโอกาสนะครับ ต้องขอบคุณกันมากๆ เป็นไม้ไผ่สายพันธุ์ไหนนั้นรายละเอียดก็ไม่ได้มีมา ผู้ส่งไม่ได้บอกเล่าถึงเรื่องราวของสายพันธุ์ไผ่ชนิดนี้นะครับ เท่าที่เห็นในภาพนี้ก็คือเขาจะขัดเกลาให้เลี่ยมเพื่อเก็บรักษานะครับ อันนี้คือความต้องการของเขา พอเขาทำเสร็จแล้วเขาก็เลยถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ดู สิ่งนี้เนี่ยสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นี่ หากถามถึงเรื่องราวความเชื่อ หรือมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ไหม ผู้เราเองก็ไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่เท่าที่เคยเห็น เหมือนเพื่อนบ้านเราทางเขมรนะครับ เขาจะมีตำนานเกี่ยวกับไม้ไผ่ และก็เรื่องราวของพระฤาษีอยู่เยอะพอสมควรนะเขาหมายถึงว่าพระฤาษีกับไผ่นี่จะเกี่ยวโยงกัน แต่ผู้เราไม่เข้าใจภาษาท้องถิ่นบ้านเขาเท่าใดนัก ก็เลยไม่เข้าใจเท่าไหร่ในเรื่องราวนะครับ ถ้าใครฟังรู้เรื่องก็บอกเล่าสู่กันฟังได้นะ ผ่านเพจคนชอบของแปลกนะครับ ใครจะฝากขายฝากเล่าหรือฝากโปรโมทเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังก็เชิญได้เลย ทีนี้เรามาดูกันว่าไม้ไผ่สองรูในปล้องเดียวมีความเชื่ออย่างไรกันบ้าง เพราะเชื่อว่าจะต้องมีคำถามนี้เกิดขึ้นแน่นอนสำหรับบางท่านนะครับ ขอตอบว่าผู้เล่าไม่เคยได้ยินว่าคนเฒ่าคนแก่เขาพูดถึงไม้ไผ่สองรูแบบนี้ อันนี้เนาะ แต่มันจะมีไผ่สองนาง ไผ่สามนาง ก็คือไผ่ลำเดียว แยกออกเป็นสองกิ่ง เป็นสามกิ่งอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นในรูปลักษณะที่ถูกพูดถึง เชื่อว่าเป็นของดีเช่นกันแต่สิ่งนี้นี่ไผ่ปล้องเดียว แต่มีสองรูไม่ได้เป็นลักษณะสองลำนะครับสองรูนะ เป็นปล้องเดียว แต่มีรูนะสองอันอยู่ในปล้องเดียวตามแนวยาว ดูจากภาพแล้วก็ฟังจากเรื่องราว อันนี้ผู้เล่าถือว่าเป็นของดีนะ ใครจะคิดว่าไม่ใช่ก็ไม่ว่ากัน คนเฒ่าคนแก่แถวบ้านก็ไม่ได้พูดถึงไผ่สองรูแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะพูดถึงไผ่สองนาง ไผ่สามนาง ที่ลำเดียวแล้วงอกออกเป็นสองอันสามอัน ไม่ใช่งอกแบบเป็นตาเป็นอะไรออกมานั้นไม่ใช่นะ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ตามภาพนี้เลยนะ เนี่ยเขาหมายถึงว่าเขาเป็นลำต้นออกมาแยกออกไปนะลำต้นแบ่งตัวกันออกไปไม่ใช่ว่าเป็นแหนงเป็นตาออกไปอันนั้นไม่เกี่ยวนะคนละเรื่องกันนะครับ แต่ถ้าหากเป็นผู้เล่าพบเจอของแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นไม้ชนิดไหนก็จะรีบเก็บเอาไว้เลย เพราะเชื่อว่าของที่ผิดแปลก หายากมีความพิเศษเกินกว่าธรรมชาติปกติทั่วไป เชื่อว่าสิ่งนี้คือไผ่ทนสิทธิ์อีกรูปแบบหนึ่งนะ ที่หาดูหาชมได้ยากพอสมควร เคยมีคนบอกว่า ถ้าบุญเก่าไม่มีบารมีไม่พร้อมเทวดาก็ไม่ประทานไม้ทนสิทธิ์นี้มาให้ บางคนก็จะเรียกว่าคด เข้าใจง่ายๆว่าของดีของขลังจากไม้ไผ่หรือรวมไปถึงไม้อื่นๆชนิดที่หายากนะไม่ใช่ว่าหาได้โดยทั่วไปเราต้องแยกด้วยนะแยกลักษณะของมันด้วยถ้าหากไม่เข้าใจก็จะขออธิบายคำว่าทนสิทธิ์เพิ่มเติมนะทนสิทธิ์หมายถึงความมีฤทธิ์มีเดชในตัวเชื่อว่าจะเป็นคุณแก่ผู้เป็นเจ้าของหรือผู้ที่ถือครองไม่ว่าจะเป็นไม้ชนิดใดในลักษณะที่พิเศษกว่าธรรมชาติปกติทั่วไป พอพูดแบบนี้ปุ๊บก็จะมีผู้ชมบางท่านยิงคำถามสวนมาว่า ดียังไงก็คือให้คุณแก่ผู้เป็นเจ้าของคำว่าให้คุณหมายถึงความโชคดีความเป็นมงคลทั้งปวงเชื่อกันว่าแบบนั้นนะ เพราะหากบุญไม่มีบารมีไม่พร้อมเทวดาท่านก็จะไม่มอบให้คนเฒ่าคนแก่ท่านว่าแบบนั้น แล้วไม้ไผ่สองรูที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ในเมื่อไม่มีข้อมูลไม่เคยถูกกล่าวถึงผู้เล่าก็ไม่สามารถบอกได้ว่าดีด้านไหนนะ ต้องเข้าใจตรงนี้เนาะแต่จริงๆเชื่อว่าเป็นมงคลแก่ผู้ถือครองแหละแต่ก็จะอธิบายไม่ถูกว่า ด้านไหนยังไงนะครับแต่เชื่อว่าเป็นของดีของขลังแน่นอน เล่าลือกันว่าของแบบนี้เนี่ยถ้าเทวดาไม่ให้จะไม่มีทางเจอเด็ดขาดอันนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่เล่ากันมาแบบนั้นนะและผู้เล่าก็เล่าตามที่เขาเล่ามาผู้ชมท่านใดจะคิดต่างก็ไม่ว่ากันแต่จะเสียเวลามาแย้งเลยนะเพราะความคิดอยู่คนละมุมเถียงกันไปมันก็เท่านั้นแหละ ใครสนใจเรื่องไหนก็ไปอยู่พื้นที่ของตัวเองไม่เชื่อก็แค่เลื่อนผ่านมันไม่ได้ยากเกินกว่าความมีการศึกษาจะแสดงออกเลย ผู้มีจิตใจสูงส่งผู้ที่เจริญแล้วเขาจะรู้จักให้เกียรติผู้อื่น สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณเจ้าของเฟซนี้ที่เอื้อเฟื้อส่งภาพมาให้ดูให้ชมเป็นขวัญตา และในเฟซนี้เขาก็มีของแปลกเยอะมากนะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างเลยครับ
ไม่หมดต้น มีแค่นี้ ก็นี่ก็ไม่หมดละไอ้
ที่แรกลำมันอยู่จั่งซี้
ลำมีแค่นี้
มันอยู่สภาพจั่งซี้ ตัดเอาจำดินเลยนี่
อันนี้เป็นความชื่นชอบส่วนตัวนะ เขาไปสะสมของเขาเองนะครับ ใครสนใจสิ่งไหนหรือพูดคุยอะไร เนี่ยเจ้านี้เขาก็มีเครือผูกเครือเกี้ยวเลยนะ ตั้งหลายอันนะครับ ใครสนใจจะลองปรึกษาดูก็ติดต่อกันโดยตรงผ่านเฟซนี้เลย ที่โชว์อยู่บนหน้าจอเนี่ยนะ ไม่ต้องถามผู้เล่ามานะครับ ผู้เราไม่สามารถตัดสินใจได้ ติดต่อกันเอาเอง ตกลงกันเอาเองแค่นั้นพอนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์พบแต่ความโชคดีมีชัยพรานามัยสมบูรณ์พูนสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ